ป๋าต๊อกบอกต่อ
อยู่กับป๋าต๊อกบอกต่อสวัสดีสายเลยทุกคน
สวัสดีจ้า
มึงแนะนำตัวดิ
กับเจ๊ต่อยนะจ๊ะ เจ๊ต่อยไงชื่อเจ๊ต่อยแล้ว
นั่นแหละการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะดูพวกเราสองคนเล่นก็พอนะสายเลย
ใช่จ้า แน่นอนว่าใช่จ้า
มาอยู่เกมอะไรวะเจ๊
ใช่จ้า เกมไดโนเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเกมกระป๋อมอ่ะ
Jurassic King รวย
คิดเลยคุณ
เออ เฮ้ย
นั่นแหละ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเจ๊เข้าเกมมา
อ่ะโอเค
วันนี้เราจะมาซื้อ เขาเรียกว่าซื้อ free game กันเจ๊
อ๋อ free game ใช่ไหมแต่เจ๊เรียกว่า free spin ว่ะป่ะ
เออเอาคนละเท่าไหร่ดีเจ๊มา
ขั้นต่ำไหมขั้นต่ำไหมแต่เรามีงบตั้ง5,000เลยนะ
เอาเท่าไหร่ดีอะ
เอาเท่าไหร่ดีอะป่ะ
แต่ของป่าเพิ่งไปเล่นได้มานะ
อ๋อเนาะเกลียดอ๋อเนาะเกลียดไม่อะไรแบบ
ธรรมดาที่ไหน
เจ๊รวยอยู่แล้วอะเนาะ
ซื้อที่10 บาทก่อนไปเจ๊ไป10 บาทไป
10 บาท10 บาท
อ่ะ มาดูกันครับว่าป๋าต๊อกกับเจ๊ไต่ในคลิปนี้ใครจะชนะนะ กด save ไปดิเจ๊
ซื้อ free spin ก่อนเดี๋ยว โอเค750ใช่ไหม
เออ700
ไปดิไปดิป๋าไปดิกดดิหนึ่ง
เอาหนึ่ง ไปดิเจ๊ทีเผลอไป
หนึ่ง เกลียดอ่ะป๋าแม่งป๋าได้ scatter กี่ตัว
ไป 3แล้วตอนนี้
เฮ้ยกำหมัดอ่ะ
เออป่ามา4แล้ววะ
เฮ้ยเจ๊ได้4 ตัวเองว่ะ
โอ้ย อะไรวะป่ากดก่อนเดี๋ยวยังไม่เข้าเลยเนี่ย เอาป่าได้ 5ว่ะ
แน่นอนว่าเจ๊เก่งโอ้ยกี่ทีโอ้ย10 ทีเลยเหรอ
เยี่ย
อะไรวะเนี่ย เจ๊จะเพอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละ เออมีกิจกรรมด้วยนะเจ๊เว็บที่เราเล่นอ่ะเว็บตรงอ่ะ
ไม่ได้เปล่า โอ้ยกิจกรรมอะไรอ่ะปะ
MGM88 VIP มีกิจกรรมด้วย มี Paymap มี
กิจกรรมอะไรอ่ะ
Lucky Draw ไปลุ้น iPhone ได้ฟรีๆเลยแล้วก็มีจาวิท
อื ม
เออ จาวิทนี่ผมใช้อยู่นะเจ๊ประจำอะ จาวิทนะโปรแกรมแฮกสล็อตเลยนะเจ๊
โอ้ย โอ้ย มันเลิศจังวะแต่เนี่ยโอ้ย84ว่ะป๋า
เฮ้ยเจ๊เกินไปนะเนี่ย
ได้มา 200 ว่ะป๋า
เฮ้ยเป็นเล่นไป
เอ้ยเว็บเรานี่เป็นเว็บตรงใช่ไหมป๋า
อย่าไม่ต้องอ้อมเจ๊ อย่าไปเล่น agent นะเจ๊นะ
ถ้าอ้อมจะเป็นไรอ่ะป๋า
อย่าเผลอไปเล่นเว็บ
ทำไมอ่ะ
agent เข้าใจปะ
อืม
มันไม่ดี
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีมันไม่ดี
อ๋อ อ๋อ ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
เหมือนที่เจ๊มันจะแพ้ผมมาเนี่ย
เอ้ยแบบเจ๊ได้มาอีกแล้วว่ะเหลือ free spin 2 ทีว่ะ
สวยแล้วไงสายลุย เฮ้ย
แต่ไม่ได้ทุนคืนเปล่าป๋า
โอ้ย10 นาทีเหมือนเดิมไปคลิปเนี้ยไป มาดูกัน
มา แล้วไงเนี่ยได้200กว่าบาทเองว่ะอุ้ยได้เยอะกว่าอุ้ยป๋าอะไรวะเนี่ย
เป็นเล่นไปนะเจ๊นะ
ปั่นเอาใช่ไหม
20ไป 20 20
ปั่นปะหรือซื้อ
ซื้อ20
อ่ะซื้อ20ซื้อ20อ่ะ
เออแล้วก็ลืมบอกอีกอันหนึ่งนะเจ๊มีกิจกรรมแปลกๆด้วยแปลกๆยังหว่าง
อ๋อ
พูดยังไงวะแตกยันหว่าง
อ๋อ แตกแตกกันหว่างชายชาย
ใช่เหมือนป่ากับเจ๊เลย
เฮ้ยแต่เจ๊เคยมาเล่นอยู่นะแบบก็เอาแบบแปลกๆไปแบบ เอา lucky draw อะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนพวกเราอะเจ๊ที่แบบแตกยันหว่างอะเออ
ใช่รถ เฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเจ๊มากดต่อไปเลยทีเผลอป่าไปก่อนละป่าไม่รอ
<laughs> เฮ้ยปลาไม่ลอยอีกแล้วว่ะอะไรวะเนี่ยอุ้ยได้สี่ทีแล้วว่ะ
1,500 เฮ้ยเดี๋ยวป่าจัดให้5 ทีเลย
ได้สี่ scatter ว่ะห้า scatter ว่ะป๋า
เดี๋ยวป่าจัดให้5ทีเลยเจ๊
อุ้ยทีไหนอ่ะอุ้ย เจได้796 scatter ว่ะเลิศเลิศ
เฮ้ย
ไปแล้วนะไม่รอแล้ว สวย
คือป่ากดก่อนก็จริงนะแต่แบบป่าแบบหมุนช้าป่ะ
ป่าชอบอาทำอะไรช้าๆไงป่า
เออ ได้พาเล่มงาม
เฮ้ยพาอะไรอ่ะ พาเรา
เออเจ๊เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ป๋ามึงไม่ช่วยกู
นั่นนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะด่าเจ๊ต่อยได้เลย
อุ้ยด่าป๋าต๊อกดีกว่า
เฮ้ย
อย่ามาด่าเจ๊เลยแต่เจ๊รู้สึกว่าเจ๊จะสุดที่30
ป่าได้มา 100แล้วนะ
บาทว่ะ อะไรวะเนี่ย
เน้นๆไปเลย
เฮ้ย จะได้เปล่า
เจ๊ 180แล้วนะมันไปเล่นมานะ
สูงไหม200แล้วมาป๋า
ป่า100 เดียวเองเนี่ย
สูงไหม 300แล้วมาป๋า ฮะ
เฮ้ยป่า100เดียวเองนะ
นอกจากเสร็จช้าแล้วยังได้น้อยอีกเหรอป๋า
เป็นเล่นไป
ไอ้
มาดิ ป่า 200 โอ้โห
ไอ้ก็มาอะไร
เจ๊แม่ง400แล้ววะ
ก็มาอะไร10 บาทว่ะป๋า
นี่ กู220มาดิ
เฮ้ย
เจ๊ต่อยมันจะสู้ป่าตอกได้ไง
เจ๊ได้ 400 แล้วเว้ย เฮ้ยแต่เจ๊ต่อยแข็งเก่งนะเว้ย
เจ๊ต่อยยัง400อยู่ไหม
นอกจาก อุ้ยป๋าเท่าไหร่แล้ววะ
ป่ายังนิ่งอยู่เลยเนี่ย โอ้โหเจ๊ต่อยมึงเฮ้ยเจ๊เราขาดทุนว่ะ
อุ้ยใช่ แต่ปะเจ๊จะจามปะป๋า
เจ๊เราขาดทุนว่ะเจ๊
อุ้ยแต่เจ๊ก็เสียไปแค่200
ใช่เหรอเจ๊
ใช่ว่ะ
เราซื้อที่ 20 นะ
เหลืออยู่ 3,000 กว่าบาท
1,500นะเจ๊เราซื้อ1,500เลยนะ มาเจ๊อีกอันนึงไป
ไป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 
มา
ป๋าไม่กดรออีกแล้ว
ไม่รอป๋าเอ้ยโอ้โหดูของป๋าดิเจ๊
อุ้ย14 ทีเลยเหรออุ้ยป๋า
เออ
ดูของเราดิ8
14 ที
ทีอุ้ยป๋าเวน
ฟ้าเหลืองเนี่ยถ้าป๋าแบบได้ 14ทีอะฟ้าเหลืองเลยนะเจ๊
อุ้ย <laughs> รู้สึกเขินจะฟันเหยินเลย <laughs>
เป็นเล่นไป
อุ้ย เกิดจนฟันเยอะเลยอะป๋า
เออโอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ว สายลุยพวกเราเกือบแล้ววะ
ป๋าจะขาดทุนปะเนี่ยแต่รู้สึกว่าเจ๊จะขาดทุนว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าตังป่าน้อยกว่าเจ๊นะตอนเนี้ย
<laughs> เจ๊มี 2,000 บาทแล้วเท่าไหร่
มาดิ ป่า2,000 2,035
เฮ้ยเจ๊2,099ว่ะ
มาแล้วเจ๊มาแล้ว
อุ้ยถ้าเคเข้า2กับ2นะมัน ไม่ได้หรอป๋า
อินไง เฮ้ยอย่าอินนี่อย่าอินนี่เจ๊
ไอเนี้ย <laughs> ทำไมอ่ะป๋า
เจ๊มึงอย่ายินเลยดิก
อ๋อเล่นเอาหาใชู่ปะ
รำคาญกระเป๋าเจ๊ว่ะ ใครรำคาญกระเป๋าเจ๊กดไลค์เลยครับใครรำคาญกระเป๋าเจ๊กดไลค์เลย
กระเป๋าน่ารักอะสิ <laughs> กระเป๋าซื้อมาจากนอกเลยนะ
กระเป๋าแม่งแหวกเข้าไปในปากอะดูดิ
<laughs> ป๋าจะกดต่อแล้วป๋ายังไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
เอ้า
ซื้อ1,500ได้มา100 ว่ะป๋า
อะไรวะเนี่ยเจ๊ เจ๊จะกดต่อก็ได้นะถ้าเจ๊อยากแพ้ นี่เจ๊กดต่อได้เลยนะป๋า2,100เนี่ยป๋าแซงแล้วเนี่ยเจ๊กดต่อได้เลย
อุ้ยไม่เอาอ่ะ อุ้ย อุ้ยป๋าอย่ากดสติแบบนี้ดิเดี๋ยวกำหมัดเลยนะป๋า
เฮ้ยถ้าป๋าแบบได้ครั้งนี้ป๋าก็ น่าจะพอนะเพราะ ป๋าน่าจะชนะดูแล้ว
อุ้ย
ดูจากเซิง
อุ้ยกำหมัด
แต่เงียบนะ
เรื่องอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรนะเจ๊
ป๋าว่าอะไรนะเมื่อกี้อุ้ย
เป็นเล่นไป
ไม่เดี๋ยวเจ๊เบ็ด8 บาทรอแล้วกัน
เฮ้ยแต่ป๋าเงียบมากเลยเจ๊
ป๋ากากไง ป๋าชอบทำอะไรเงียบๆเปล่า
หายอีกแล้ว1,100เจ๊
เจ๊ก็หายว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าป๋ายังนำเจ๊อยู่นะ
อุ้ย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 
มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเถอะอุ้ยอุ้ยไม่มาว่ะป๋า อะไรวะเนี่ย
ป่ายังนำอยู่ป่ายังนำอยู่
เว้ยป๋าแล้วเท่าไหร่อ่ะป๋า
ป่าเหลือ900ป่าซื้ออีกทีนึง
อะไรวะนะ
เฮ้ยป่าจะแพ้ไม่ได้นะเนี่ย
ป๋าป๋าซื้อทำไมเนี่ย เป็นเจ๊เหลือ2,000เจ๊ safe zone ว่ะ
ป่ากลัวแพ้ว่ะเฮ้ยแต่เจ๊พอได้นะถ้าเจ๊มั่นใจว่าเจ๊ชนะแล้วอะ
ชนะอยู่แล้วป๋าเหลือ900ขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวกูไม่น่าซื้อเลยสายเลย นะ MGM 88เล่นกูอีกแล้ว
มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาเปล่าป๋า
เออ นั่นแหละกูบอกให้ไปตาม่ช่วงเวลาไหนก็ควรเบ็ดกัน
ใช แล้วแม่งเราไม่ดูเวลาเลยเนี่ย มาเบ็ดตอนไม่ใช่เวลามันนะ
เฮ้ยแต่ป๋ามาอยู่นะเจ๊มาดิ
อุ้ย แล้วเท่าไหร่แล้วป๋า
1,200 1,200
อุ้ยขึ้นมาว่ะขึ้นมาแล้วว่ะแต่นี่อยู่ที่2,000เหมือนเดิมว่ะป๋า
เชี่ยแล้วไง
แน่นอนว่าคนมัน safe zone อะเนาะ
เฮ้ยจบป่าพลิกเกมให้ดูนะทุกคน
ไหน
โอ้ น่าอยู่เลยวะ ได้300
ป๋าอยากยอมแพ้ให้เจ๊ก็บอกป๋า
นี่เรางบมาตั้งเยอะเลยนะ เฮ้ย ไปเล่น
มันอาจจะไม่ใช่เวลาของมันแหละป๋า
มา รอบท้ายป๋าหมดแล้วเนี่ยเหลือ 400
มาเดี๋ยวซื้อ free spin รอบท้ายเหมือนกันมา ไป
โอ้ ป๋าหมดแล้วเนี่ยเจ๊สวยแล้วไง
ไม่เป็นไรถือว่าเอาเงินมาใช้เล่นๆทำบุญทำบุญ ทำบุญให้น้องกระโปรงอะไรอย่างนี้
ป๋าแพงแล้วว่าเศร้าว่ะ
แต่ได้ข่าวว่ารอบที่แล้วป๋าชนะไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อเฮ้ยรอบที่แล้วเจ๊เปล่า
นี
เออป่าว่ะรอบที่แล้วป่าว่ะ
่ ป๋าอย่าขี้ลืมดิ เดี๋ยวจัดให้ถึงเช้าเลยถ้าลืมขนาดเนี้ย
ป่าเป็น คนขี้ลืมไม่ลืมเธอ
อุ้ย เขินจนฟันเยินอีกแล้วว่ะป๋า
เจ๊อย่ายิ้มดิเดี๋ยวไอติมข้างๆละลายเจ๊
ทำไมวะ
ป่าเจ๊ทำให้โลกละลายอะไรวะเนี่ยเจ๊ เออเจ๊ไปเล่นไป
ป๋าเป็นไรถามก่อนป๋าถามก่อนว่าป๋าเป็นอะไร
เออป่าแพ้ไง
อุ๊ยสวย 160
เฮ้ย เจ๊มึงไปเล่นไปนะเจ๊
ทุยไม่ได้ทุนคืนเลยป่ะป๋า
เจ๊พวกเราสวยแล้วเนี่ย มาเลย
ใช่
ฝืดจัดเจ๊
อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วป๋า อุ๊ยมานิดเดียวอ่ะป๋า อะไรวะเนี่ย
ป่ายังไม่ยอมอ่ะเจ๊
อุ๊ยเนี่ยบอกว่าจะพอไงป๋า
เฮ้ยป่ามาแล้ววะเออมาดิ
อุ๊ย ป๋าเท่าไหร่แล้ววะ
เจ๊ลองเหลือบมาดูนิดนึงเจ๊จะเห็น
อุ้ยแต่เจ๊มองไม่เห็นว่ะโทษเจ๊เป็นคนสายตาสั้นอยากให้เธอเข้ามาใกล้ๆอะไรอย่างงี้
755เจ๊755จาก5,000
โอ้ย โอ้ย
ขี้มูกไหลเลย
เจ๊ว่าเจ๊ชนะว่ะเจ๊ว่าเจ๊พอแล้ว เพราะเจ๊รู้ว่าเจ๊ชนะ
ขี้มูกไหลเลยว่ะเจ๊
ถึงเจ๊จะขาดทุน
เอาหน่อยเจ๊เอาให้หมดเลยไป 1,500สุดท้ายของเจ๊เอาไป
อุ้ย
หมดเป็นหมดไป
อย่าท้าได้ปะอย่าท้าได้ปะ
เอา 1,500ดิเจ๊1,500ไป
เดี๋ยวดิเลือกอยู่เลือกอยู่ โห น่า1,500พี่ว่าไงคะป๋า
เอาดิเจ๊กดไปเจ๊กดไปเลยเจ๊
เอื้อ ไปแล้ว
สายลุยกูชนะแล้วอ่ะสายลุย
ถ้าขาดทุนนะ ป๋ามึงหลอกกูกดเหรอ กลับมาดีแล้ว
กูชนะกูชนะสายลุย
เฮ้ยแต่นี่ไงกูซื้อไป ป๋า
เป็นไงเจ๊ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วเจ๊
เท่าไหร่เท่าไหร่ อุ้ย
ผมกลับมาแล้วเจ๊
ไหน
เจ๊เหลือ100 กว่าบาทเองนะ
เอ้ยนี่ไงกำลังปั่นอยู่อุ้ยเราต้องใจเย็นๆดีกว่าป่ะ
ป่าได้คืนมาแล้วเจ๊
ถ้าได้มา 5,000 บาทป่าจะให้อะไรเราอะ
ยันว่างยันว่าง
ได้เลยได้เลยเจอกันที่ห้อง
อ่ะป่าเลยครั้งสุดท้ายว่ะเจ๊1,500ครั้งสุดท้ายไปป่าตามไปโอ้โห
เอาว่ะ <laughs>
โอ้
ว่า เจ๊ชนะแล้วแหละ
โอ้
ป่าไม่น่าเลยว่ะ
เป็นซวย
ไอ้นี่ก็คือคำเตือนนะคะว่าอย่าเล่นแบบ ไม่ใช่เวลามัน
แบบกู
<laughs>
อย่าเข้ามาเล่นแบบกูนะสัน
เล่นแบบให้มันตรงเวลา
เออ พวกมึงไม่ต้อง
แต่เล่นเว็บตรงนะ
ตรงดิ่งเลยกูโดน
ใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยว
ตรงๆเลยกู
แต่ถ้าเล่นเว็บเอเจนต์มันอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ไงป๋า
เออแต่ว่าเราก็ได้คืนน่ะ
ยิ่งแบบถ้าเป็นเว็บ ใช่ เดี๋ยวก็ไปเล่นเกมอื่นก็ได้เกมที่แบบมันเป็นช่วงเวลาของมันอะไรเงี้ย
เจ๊กำลังปลอบใจป่า
ใช่ปลอบใจตัวเองด้วยตอนนี้กูเงินเหลืออยู่300แล้วแม่งดูเบ็ด1,500ไปเท่าไหร่ได้มา200
เป็นเล่นไปเจ๊เราเล่นเฮียอะไรกันเจ๊
<laughs> เราเอาเงินมาผ่านเล่นๆด้วยป๋า ก็อย่างที่บอกอ่ะป๋า
เจ๊กูชนะ
มึงไม่น่ามาชวนเวลาเล่นที่มันแบบ
กูชนะแล้ว
<laughs> เวลาเล่นมันไม่ตรงตอนที่มันแตกกับป๋า
ป๋าบอกให้จับเวลาแค่ 10 นาที
มึงอ่ะ อืมตอนนี้ไปกี่นาทีละ
เจ๊แม่งพากูโอ้โห
<laughs> ไม่เป็นไรเราแค่เอาเงินมาผ่านเล่นเฉย
หมดหมดหมดเอาให้หมดเอาให้หมดไป
ๆไม่พอเราเก็บไว้300เก็บไว้ถอนบ้าง
เฮ้ย ป๋ายังมาอยู่เจ๊เอาเลยต่อเลยเจ๊เอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ยไม่ มึงอ่ะพอได้แล้วป๋า
ป่าหน้ามืดว่ะเจ๊ป่าหน้ามืดอยู่
อย่าหน้ามืดเจ๊พอแล้วนะเว้ยป๋าอย่าหน้ามืดดิวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูป่าดิเจ๊
หุย หุยมาแล้ว
เจ๊จะยอมเหรอ
มันมาแล้วป๋า ยอมแล้ว
เจ๊มึงยอมเหรอ
ไม่เป็นไรคืนนี้ไปจัดป๋าก็ได้ อุ้ยอุ้ยสวยแล้วป๋านั่นน่ะ30
เจ๊มึงยอมเหรอ
บาทฮะ
มึงยอมเหรอเจ๊
ใช่จ๋า
มาดิมาเอาไปให้หมด
อุ้ย ได้มา8 ทีอะไรวะเนี่ย8 ไม้พี่จะปิน
เฮ้ยเจ๊งพักเบรกเหรอ
ใช่ใช่ไม่เจ๊ว่าเจ๊พอปะเดี๋ยว 300 เก็บไปถอดบ้างอะไรอย่างงี้
เจ๊ bet 50 สองรอบเชื่อป่า bet 50สองรอบไป
ไม่ ไม่ไม่ ไม่นะ
52รอบเจ๊ป่ายังไงป่าก็แพ้52รอบ
ไม่ ไม่
เอาใจป่าหน่อยเดี๋ยวป่าให้สองที
ลองที่เลยเหรอโอเคได้52 รอบเลยเหรอ
ดูหน้าป่าดิ
โอ้ยกูขำมาป๋าไปละเฮ้ยไปก่อนฟิวหนึ่งที อะไรวะเนี่ยป๋าอีกทีหนึ่งก็ได้ไป
<laughs>
ไอ้กูกดอะไรเนี่ยกูเลยอยู่200เอาป๋า
โดนกูแล้วอ่ะ
โห
มันโดนกูแล้วสายเลย
มันก็แพ้อยู่ดีวะ ป๋า
เฮ้ยเจ๊กูเหลือ100 กว่าบาทเอง
ยังมีวิตามินอยู่เนี่ยมาแล้ว40 บาทเนี่ยป๋า โอ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ เฮ้ยมันชนะแล้วอ่ะ
ป่ายพูดเยอะว่ะเจ็บคอ
โอ้ยฟันใหญ่ยิบหายเลยว่ะป๋า
เอาว่าประมาณนี้นะ ยังไงป่าก็ชนะเจ๊ว่ะในค่ำคืนนี้แต่ว่าเสียไม่เป็นไรนะ สายเลย
ใช่
พวกเรามาเล่นเอามันกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่จ้า เพราะว่าเรามีตังค์เยอะ
ใช่เฮ้ยเจ๊ผมขึ้นมาพันแล้วว่ะเจ๊
เฮ้ย
ไปเล่นไปนะเจ๊
นี่ เจ๊เหลือ200
เฮ้ย อ่ะนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับป๋าต๊อกบอกต่อแล้วก็อีต้อยนะเจอีต้อย
ต่อยไหน เจ๊ชื่อต่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อเก่งไง
โอ้ยป๋า
เก่งบนหน้าจอไงแม่ง เดี๋ยวกูโดนมันกระทืบ
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ป่ะ
จบคลิปนั่นกูโดนมันกระทืบแน่เลยใส่เลย
ใช่
นะก็เป็นว่าวันนี้ก็ขาดทุนยับยับเลยพวกกู
ใช่ใช่ ใช่เป็นคำเตือนที่บอกว่าอย่าเล่นตรงที่ว่าเวลามันไม่แตกนะป่ะ
เอาละเจ๊
โอ้ย ป่า ไอ้ป่า
ไปบ๊ายบายสายเลยเจ๊บอกสายเลยเลย
โอ้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็อย่าลืมกดไลค์
เจอกัน EP หน้านะป่ะ กดแชร์
คอมเมนต์
กด subscribe
พูดคุย
คอมเมนต์ด้วย
นั่นแหละ
ใช่จ้ะ
ให้กับป๋าต๊อกบอกต่อนะเดี๋ยวเอากิจกรรมดีๆมา
ใช่จ้ะ
ฝากสายเลยกันทุกคน
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวกูไปกระทืบอีเจ๊แป๊บหนึ่งแม่งกูหมั่นไส้มันว่ะไปละสายเลย
บ๊ายบายจ้าเจอกัน EP หน้าจ้า